พีซ่าซ่า นี่เราได้ พอดีผมตกลาวาตายก็เลยของหายหมดเลย ก็เลยไป enchant มาใหม่ โอ้ ยอด นี่ก็ย้ายมาแล้ว ก็นู่นละ ถึงนู่นแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาข้าวมาล่อมัน ไปทางนู้นบ้างนะ เพราะมันมาแต่ทางนี้อะ นี่ฮะ ข้าว ไปปลูกไว้เรียบร้อย เราขอทำการล่อมันณบัดนี้นะฮะ ซี่ แรกล่อมาทางนี้ก่อนนะฮะ เอาให้มันออกจากประตูก่อนนะฮะ มานี่ให้หมดนะฮะ เออ นะครับ เปิดประตูเข้าไป ทางนี้ โอเคนะฮะ ก็ล่อมวลชนมาหาวัวมวลชนมาหาแกะนะฮะ โดดมา โดดมา นี่ นี่ อยู่นี่หมดเลย มีของหมูไหม มาตัวถาม เฮ้ย มานี่ มานี่ดิ มานี่ กินไหมล่ะโห กินไหมจะให้กินเนี่ย มา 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 ของ ไป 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 ไก่ ไก่เหมือนกัน ไก่ ไก่นะ ใครเป็นไก่ ใครรู้ตัวว่าตัวเองเป็นไก่ มา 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 มานี่ให้หมด มา ขี่ล่อมา มันก็เดินมาปกตินะ ก็เดินมาเรื่อยๆ เดิน สุดๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปขยาย เหมือนเดิม อันนี้ของเสบียง 5 ปีผ่านไปไม่ยังไม่เป็นเลยเนี่ย อะไรอะ สิ่งความสำคัญของเรา มันจะไม่มีอันนี้ ผมยังไม่ได้ฆ่าไก่หมดเลยเหรอเนี่ย โอ้โหเพิ่งรู้เนี่ย ฆ่าเดี๋ยวมาฆ่า ปล่อยไม่ได้ปล่อยไว้ไม่ได้ นี่ต้องเทลาวาไว้นะเทไว้เพื่ออะไรล่ะ ให้ตัวเองเหยียบเล่นนะฮะ ชิบหายเอาชิบหายเอาชิบหาย ทำตัวตายครับ ยื้อไว้นะยังยื้อไว้ให้อยู่นะ ยื้อไว้ให้อยู่นะ ใจเย็นๆไว้ ยื้อไว้ให้อยู่ นี่ถ้าไม่ยื้อให้กับเดทแล้วล่ะ นี่บวกกับซิลทอสเรายังไม่หาเรายังเอ็นชานสมุดไม่ได้เลยซิลทอสเนี่ยโอ้ย ได้พอดีเลยซิลทอส ขยายนะเดี๋ยวตรงนี้เราว่า บางห้องมันใช้บางห้องมันไม่ได้ใช้นะขุดไว้นะ ดีกว่านั่งเฉยๆนะ ผมให้ดูนรกผมยัง สุดยอดนะฮะนรกผม ดีมากนะนรกผม งั้นผมขอตัด part ไปหาเพชร diamond เอามา enchant ใส่ธรรมดา แล้วเราจะไปลุยปราสาท ไอ้นั่นกันดีกว่านะครับพักก่อนนะฮะ โอเคหา diamond มาได้ละ โอ้ มาเลยครับ มาครับ มาครับโอเคครับ มาครับ เก็บไว้ในกล่องก่อนนะฮะ คนที่น้องเตรียมมีเยอะไม่ต้องห่วง มีเยอะ พัก โอเคตะกี้นี่ลืมครับก็เลยไปหาถ่านมา ก็โอเคกลับมาครับตะกี้นี่ก็นี่กลับมาครับตรงนี้แหละ ไม่ได้ละ เอานี่ อันนี้มาใส่นี่นะ เอาไอ้เอาไอ้นี้มาใส่ นี่ เอาอันนี้มาไว้นี่ก่อน เอากล่องมาไว้นี่23ไปลุยนรกกันดีกว่า จะไว้ตรงนี้นะฮะ แวะนิดนึงแวะ อาหารกันไม่พอ ตุนไว้58เข้าตอนแรกว่าจะเข้าไปเอาหินเพิ่ม พี่ว่าคนตรงไหนนู่นพี่ว่าคนตรงนู่น ดูไปหมูมันอยากกินไอ้นี่ ที เดี๋ยว เอาไอ้นี่ไปเผื่อนิดนึง นี่ สุดตลอด เพิ่ม อันนี้ไป64อันแล้ว เอาไว้ก่อนนะ ไปละ เดี๋ยวพักก่อนนะฮะไปหาเพชรอีก2ก้อนก่อน แป๊บหนึ่ง โอเคฮะ เราได้เจอเพชรแล้ว2ก้อน เดี๋ยวจะขึ้นไปทำดาบเพชรก่อน ดาบ เหล็กไม่ไหวหรอกนะ ก็นี่แหละวุ่นวายการเตรียมของ ไม่ได้ไปไหนสักที ใช้ดาบไปนี่พังก่อนละ ปะ เก็บตรงนี้ไว้ด้วย ไปเลยทีนี้ไปจริงๆนะ ถ่ายรูปเล็กน้อย ตัดมาหน้าพัดท่อนิดเล็กน้อย แฮ่ เชิญนะ เข้าไปเลยฮะ ผมรู้แล้วนะฮะ ไฟมันร้อนนะฮะ แต่ยังจะลองเล่นกับไฟ นี่แหละฮะ คือ Nether ของผมนะฮะ มันคล้ายๆ อันเนี้ยไว้ตักลาวา ส่วนปราสาท Nether ยังไม่ได้หานะฮะ เฮ้ย โอ้โห ไม่ต้องหาแล้ว เจอเลย โอ้โห เดินไปทางนี้ ไม่ต้องหาแล้วล่ะ เจอแล้วเนี่ย เฮ้ย กัน Nether ถ้าไม่มีใครไปทุบมันก็มันไม่แตกหรอกนะ ไอ้นี่มาแล้ว ตัวกวน ตัวกวน โค้ดตัวกวนนะ โค้ดกวนนะ โค้ดอย่ากวน โค้ดเป็นไรวะ ว้าว โอ้ ไม่เคยเห็น Nether ไม่เคยมาถึงสักทีนะ เราขึ้น Nether อ๋อ อันนี้เราไม่มีนี่นะครับ ใจเย็นๆด้วยนะครับ โทษทีนะครับ ผมไม่มีแอปเปิลทองคำนะครับ เพราะผมยังไม่ได้หานะฮะ เดี๋ยวมันน่าจะมี part ที่หาแล้วนะฮะ โอ้โห Nether Star ทั้งนั้นเลย Glowstone lamp โดนปลากระโฮกถอยทีเดียวนะ เรียบร้อย ร่วงมาข้างล่างแล้วเนี่ย รู้แล้วด้วย ให้มันถอยอะ เฮ้ย นี่มันอีเบดนี่มัน อุ้ย อีเบดเบด เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ขอพักคลิปนะ ขอกลับไปบ้านไปหาแอปเปิลทองก่อนดีกว่าครับ อันตรายมาก โอเคฮะ เราก็ได้กลับมาแล้ว ได้แอปเปิลทองมาอันนะ แล้วก็ยากันไฟนะฮะ 6 นาที โอ้ย ปลาเสียอันเนอะ เอ ไหนวะ โอ้ มันมีกรงเบสนี่หว่า หายแล้วไง หายแล้ว หายแล้ว โอ้ ทุบกรงมันทิ้งก่อนดีกว่า นี่มาแล้ว enchant ไอ้นี่ออกไปหมดเลยเนี่ย กินอาหารแบบ แล้วถ้าไม่ใช้ดาบเหล็กนี้ไปไม่รอดหรอก ขนาดครึ่งทางแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย เอาขอพักคลิปกันนะฮะ เดี๋ยวเราจบไปดู part